สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูโปรแกรมเนาะโปรแกรมของการเขียน PLC Omron เนาะโปรแกรมมันคือ CX Programmer นะครับ ก็เบื้องต้นเนาะใครที่ยังเรียนรู้เบื้องต้น เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนโปรแกรมทีละคำสั่งเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนตัวของ Timer การใช้ Timer NONC สั่ง Stop Start เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่น เราก็เลือก New แล้วก็เลือกตัวของ Type ของ PLC ที่เราต้องการจะเขียนนะครับ เราก็เลือกไปที่ CP1H กดโอเคไป เมื่อกดโอเคมาแล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่นี่นะครับ Contact NO Input มันจะเป็น 0.00 นะครับ Enter คอมเมนต์หน่อยนึง start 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 ก็เสร็จแล้ว output เราจะเริ่มที่ 100.00 นะครับ ก็ใส่ 100.00 คอมเมนต์ก็เป็นมอเตอร์ตัวที่ 1 เมื่อเสร็จแล้ว เราก็ต้องล็อกสัญญาณนะครับ เมื่อเรากด start เสร็จเนี่ย ถ้าเรากดปล่อยปั๊บเนี่ย มันก็จะตัว output 100.00 เนี่ย ก็จะหยุดนะครับ เราต้องล็อกการทำงานไปก่อน ก็นี่ก็จะเป็น 100.00 นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรากด start ตรงนี้ ก็จะทำให้ตัวของ 100.00 ได้ทำงาน พอ 100.00 ทำงานครับ ตัว contact lock ตัวนี้ก็จะล็อกการทำงานตลอดไปทำให้มอเตอร์ ตัวนี้หมุนตลอดนะครับ แต่พอเราจะ stop เราก็ไปหา contact นี่นะครับ contact NC มาใส่ก็จะเป็น 0.01 ก็จะเป็น stop S T O P stop นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น switch stop นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะ stop ตัวของมอเตอร์ตัวที่ 1 แล้วกด ตัวที่ 0.01 นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะล็อกเนาะ ต่อไปเราก็ใส่ตัวของ Timer นะครับ Timer ใช้คำสั่งนี้นะครับ Timer ก็ใส่ไป tim เว้นวรรค 00 เริ่มตัวที่ 0 เลยนะครับ เว้นวรรค sharp สัก 80 80 คือ 8 sec นะครับ โอเคไป ถ้าเป็น คอมเมนต์อะไรดี Time start start เมื่อเรากด start ตรงนี้นะครับ วงจรก็จะครบปุ๊บ มันจะวิ่งมานี่ปุ๊บทำให้มอเตอร์ ตัวที่ 1ทำงาน แล้วก็หน้า contact ตัวนี้จะล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บ timer ตัวนี้ ตัวที่ 1 ก็จะทำงานเหมือนกันครับ นับไป 8 sec นะครับ 8 sec 8 sec จะทำยังไงต่อ เราต้องการที่จะให้ตัดตัวของมอเตอร์ตัวที่ 1 ด้วย เราก็ต้องใส่ contact NC ไปต่อท้าย สวิตช์ stop นี่นะครับ ก็คลิก คลิกขวา insert column นี่นะครับ แล้วก็ใส่ contact NC ไป ก็ใส่ไป T 00 stop นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ว่าวงจรที่เราเขียนเป็นยังไงบ้าง กดที่ Simulate Work Online มันก็จะเป็นวงจร simulate ให้ขึ้นนะครับ เราทำการกด start ที่ 00 double click ไปนะครับ double click ก็ได้ ใส่ 1 enter ไป สังเกตอะไรไหมครับ มันจะทำงานนับถอยหลังใช่ไหมครับ ถ้ามันนับถอยหลังเสร็จปุ๊บ สั่ง stop นะครับ วงจรก็ stop เอง มอเตอร์ตัวหนึ่งหยุดแล้ว มอเตอร์ตัวที่ 1ทำงานแค่8 sec นะครับ8 sec ก็จะหยุดเองนะครับ ต่อไปเราก็จะเขียนอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อ timer ตัวที่ 00 เนี่ยสั่งให้มอเตอร์ตัวที่ 1 stop แล้ว เราก็สั่งให้มอเตอร์ตัวที่ 2 start นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า contact NO นะครับ เอามาคลิกแล้วก็ใส่ time 00 นะครับ 0 ใส่ output ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น 100.01 นะครับ มอเตอร์ตัวที่ 2 มอเตอร์ตัวที่ 2 ใส่คอมเมนต์ไป เมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ล็อกให้มันด้วยนะครับ ล็อกหน้า contact ก็เหมือนเดิมนะครับ หน้า NO ก็ใส่ไป 100.01 ครับ เสร็จแล้ว เมื่อ timer ตัวที่ 0 ทำงานนะครับ ก็จะต่อตรงนี้ NO เสร็จปึ้ง วงจรก็จะครบวิ่งมาที่ 100.01 ทำงาน เมื่อ 101 100.01 ทำงานเนี่ย หน้า contact 101.01 เนี่ยก็จะล็อกทันทีนะครับ เสร็จแล้ว เราต้องการให้มอเตอร์ตัวที่ 2 หยุดทำงานเองโดยอัตโนมัติก็เราก็ต้องใส่ตัวของ stop โดย timer อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะใส่ตัวของ switch stop ก่อนนะครับ 0.01 ครับ แล้วเราก็ มาใส่หน้า contact ของนี่นะครับ คลิกเข้าไป ก็ใส่ timer TIM เว้นวรรค 01 กด sharp 80 enter STOP stop มอเตอร์ 2 มอเตอร์ 2 enter ไป เสร็จปั๊บ เราต้องใส่ตัวของ tag NC นะครับ คลิก ตรงนี้เพื่อ add หน้า contact คลิกขวา insert column นี่นะครับ แล้วก็ใส่ contact NC ก็ใส่ไป timer 01 T 01 ครับ เท่านี้เราก็เสร็จแล้ววงจร เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ไปที่ Simulate Work Online กด Start ที่ 00 นะครับ ครับ มันก็จะนับถอยหลังเสร็จปุ๊บ นับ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 จนเสร็จครับสั่ง stop แล้ว แล้วก็มาสั่ง start ตรงนี้อีกทีนึง timer ตัวที่2 timer ตัวที่ 01 ก็จะนับ ปุ๊บเนี่ยครับ เป็นการจบวงจรนะครับ สั่ง start ที่ 00 มอเตอร์ตัวที่ 100.00 ทำงาน จนครบ8 sec พอครบ8 sec ปุ๊บ ก็จะมาสั่ง ตัวหน้า contact time 00 ตรงนี้ต่อนะครับ พร้อมกับสั่งตัวนี้ตัดนะครับนี่ time 00 ที่เป็น contact NC ตัด พอ time 00 ที่เป็น NO เนี่ย start เสร็จปุ๊บ ก็จะครบวงจรนะครับ ทำให้ output 100.01 คือมอเตอร์ตัวที่ 2 ทำงาน แล้วก็หน้า contact 100.01 ก็จะล็อกเสร็จปั๊บ ตัว timer ตัวที่ 01 ก็จะทำงานนับไปอีก8 sec พอครบ8 sec ปุ๊บ ก็จะสั่งให้ตัด ของมอเตอร์ตัวที่ 2 ครับ เป็นการครบวงจร เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ กด double click ใส่ 1 เพื่อ เซตให้มัน แล้วก็ใส่ 0 เพื่อ off เราก็ดูการทำงานนะครับ นี่ครับ นับถอยหลังอยู่ มอเตอร์ตัวที่ 1 stop แล้ว มาสั่งสตาร์ทมอเตอร์ตัวที่2 timer ก็นับไป ครบ 8 วิ ก็สั่งตัดเหมือนเดิมนะครับ เป็นการครบวงจร ก็เดี๋ยว ครับถ้าเราจะ off ก็ off ได้เลย ถ้าเราต้องการให้ทำงานวนลูป เราก็มาใส่หน้า contact ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ insert row แล้วเราก็ต้องใส่ no หน้า tag no นะครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ timer 01 t 01 enter ไปนะครับ มันก็จะทำงานวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดสวิตช์ stop นะครับ เดี๋ยวลองทำงานให้ดูนะครับ work เดี๋ยวผมกด start ที่ 00 ใส่ 1 enter enter เพื่อจบ มันจะนับนะครับ นับถอยหลังลงมาสั่งมอเตอร์ตัวที่ 2ทำงานแล้ว ตัวนี้ก็จะนับถอยหลังมาเหมือนเดิม ปุ๊บเนี่ยครับ มันจะสั่งให้ตัวนี้สตาร์ตต่อ ทำงานวนลูปไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับมอเตอร์ตัวที่ 2ทำงานแล้ว นี่ครับ การทำงานของมันจะเป็นแบบนี้คำสั่งของ Timer เนาะ ไม่ยากครับ คำสั่งง่ายๆ ถ้าเราต้องการที่ stop กดตรงนี้ก็ได้กด stop ที่001 ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ คลิกเข้าไปกด 1 enter นี่ครับ มันก็จะหยุดทำงานเลย ถ้าเรากด switch stop มอเตอร์ทั้งสองก็จะหยุดเลยนะครับ ก็เป็นวงจรง่ายๆเนาะสำหรับ PLC Omron คำสั่งการเขียนก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็ ลอง ทดสอบเขียนกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา แนะนำการเขียนฟังก์ชันง่ายๆของPLC Omron ใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ